สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธิตาสอนศิลป์
และดิฉันนางสาวจุฑามาศ กลิ่นผึ้ง
วันนี้เราสองคนจะพาเพื่อนๆไปรู้จักเครื่อง bomb calorimeter ค่ะ ไปดูกันเลย
อุปกรณ์และสารเคมี Ignition Unit Calorimeter ยี่ห้อพา รุ่น 1341 พร้อมมอเตอร์และสายพาน Bucket Oxygen Vessel ปากคีบ ดิจิตอลเทอร์มอมิเตอร์ ลวดจุดระเบิดหรือฟิวส์ ถ้วยของชุดทดลอง กรรไกร ถังออกซิเจนบริสุทธิ์ 99.5% เบนโซอิกแอซิด และสารตัวอย่าง
วิธีการทดลอง นำเบนโซอิกแอซิดมาชั่งเครื่องชั่งละเอียดให้ได้ประมาณ 0.4 กรัม ตัดฟิวส์ของชุดทดลองยาว 10 เซนติเมตร จากนั้นนำมาต่อเข้ากับขั้วอิเล็กโทรด ดัดเป็นรูปตัวยู ใส่ถ้วยทดลองลงในขายึด นำส่วนที่เตรียมไว้นำมาใส่ที่บอม จากนั้นนำฝามาปิดให้สนิท นำจุกที่เติมแก๊สมาเสียบที่บอม เปิดถังออกซิเจน เมื่อได้ความดันที่ต้องการแล้ว ให้ปิดวาล์วและเปิดวาล์วระบายแก๊สที่ค้าง ดึงจุกที่เสียบกับบอมออก ใส่ถังน้ำลงในเครื่อง แล้วจากนั้นใส่ลูกบอมลงไป ตวงน้ำใส่ถังน้ำประมาณ 2,000 มิลลิลิตร สังเกตฟองอากาศที่รั่วจากบอม ถ้ามีฟองอากาศห้ามทำการทดลองต่อ ต่อสายไฟสองเส้นเข้ากับหัวบอม แล้วปิดฝาเครื่อง จากนั้นใส่สายพาน และหมุนสวิตช์มอเตอร์เพื่อทำการกวนน้ำ เปิดหน้าจอแสดงอุณหภูมิและเวลา เมื่อเวลาใกล้ถึงนาทีที่ 5 ให้เตรียมตัวกดสวิตช์จุดระเบิด ให้กดจนไฟสีแดงติดจนกระทั่งดับจึงปล่อยมือ จากนั้นบันทึกอุณหภูมิทุกๆ 1 นาที จนกว่าจะขึ้นอุณหภูมิสูงสุด แล้วลดลงมาคงที่ประมาณนาทีที่ 13 ปิดสวิตช์มอเตอร์กวนน้ำ นำสายพานออก นำสายไฟสองเส้นที่ใส่ที่บอมออก ใช้ปากคีบบอมยกบอมออกมา เปิดวาล์วแก๊สระบายแก๊สออก แล้วจึงเปิดฝาบอมออก นำฟิวส์ที่อยู่สองข้างออกมาวัด แล้วนำมาหักลบกับฟิวส์เริ่มต้นคือ 10 เซนติเมตร จะได้ฟิวส์ที่ถูกเผาไหม้ ส่วนสารตัวอย่างนำมาทำวิธีการเดียวกันกับเบนโซอิกแอซิด ข้อควรระวัง 1. ควรตั้งอุปกรณ์ไว้ที่แข็งแรงและเรียบ ไม่วางใกล้อุปกรณ์แผ่ความร้อน 2. ไม่ควรมีฟองอากาศรั่วไหลจากบอมตอนใส่บอมอยู่ในถังน้ำ 3. เมื่อทดลองเสร็จไม่ควรมีสารตัวอย่างเหลือในถ้วยทดลอง หากมีควรเริ่มการทดลองใหม่ 4. หลีกเลี่ยงมือสัมผัสกับบอมโดยตรง ให้ใช้ปากคีบในการยกบอมใส่ถังน้ำแทน
การหาค่าความร้อน Hg เท่ากับ delta T คูณ W ลบ E หารด้วย M เมื่อ Hg เท่ากับค่าความร้อน Gross Heat of Combustion delta T เท่ากับอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นจากการทดลอง อุณหภูมิสูงสุด ลบอุณหภูมิก่อนที่จะทำการจุดระเบิด W เท่ากับค่าพลังงานของลูกบอมที่ได้จาก Standardization E ค่าความร้อนจากฟิวส์โดยหาจากความยาวฟิวส์เริ่มต้น ลบความยาวฟิวส์ที่เหลือ ทั้งหมดคูณ 2.3 M เท่ากับน้ำหนักของสารตัวอย่าง จะได้หน่วยเป็นแคลต่อกรัม การหา W ในการ Standardization ด้วยเบนโซอิกแอซิด W เท่ากับ H คูณ M บวก E หารด้วย delta T เมื่อ W เท่ากับค่าพลังงานของลูกบอมที่ได้จาก Standardization H เท่ากับค่าความร้อนของเบนโซอิกแอซิดซึ่งมีค่าคงที่เท่ากับ 6,318 แคลอรี่ต่อกรัม E ค่าความร้อนจากฟิวส์โดยหาจากความยาวฟิวส์เริ่มต้น ลบความยาวฟิวส์ที่เหลือ ทั้งหมดคูณ 2.3 delta T เท่ากับผลต่างของอุณหภูมิก่อนและหลังการจุดระเบิด จะได้หน่วยเป็นแคลต่อองศาเซลเซียส
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการใช้เครื่อง
หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ